ค่ะ พอเราถักกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมา ใส่สายกระเป๋า ก็ เราก็จะ เราก็จะมาร์ก กระเป๋าก่อนนะคะ ก่อนอื่น จับปากกระเป๋า ให้มัน balance กัน เสร็จแล้วเราก็ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ให้ได้ระยะเท่ากัน เราก็นับวงในก็ได้ค่ะ วงใน ได้กี่โซ่ นับจากนี้มา ได้กี่โซ่ ฝั่งนี้เราก็ทำ เท่ากัน ฝั่งนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โซ่ ฝั่งนี้เราก็ ต้องได้ ยี่สิบสี่ โซ่เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โซ่ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ต้องอยู่ตรงนี้ พอเราได้ มาร์คเท่ากันแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเย็บกระเป๋า เย็บใส่อย่างนี้ค่ะ เราก็จะเย็บ เย็บแบบก็วางแบบนี้นะคะ สมมติว่าจุดมาร์กอยู่ตรงนี้ เราก็เอาอันนี้มาด้านใน ทำอย่างนี้ แล้วเราก็เย็บจะเย็บเย็บแบบนี้ ขึ้นมาก็ได้หรือว่าจะเย็บเป็นกากบาทก็ได้ค่ะ เเดี๋ยวเราไปเย็บกระเป๋ากันค่ะ